ป้าเตอป้าลุงเอ้ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพมาตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาทางนาเฮาเอง นี่คือข้าวหว่านเฮาเองพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลุงใหญ่เพิ่นว่ามาเป่งน้ำเมื่อวานนี่เนาะ ก็เลยมาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย บัดตอนแลงเพิ่นว่ามาปิด พอปิดพอเปิดได้บ่พี่น้องเอ้ย ซ่ำนี่ กำลังออกนำแน่ ซี้นำแน่ ก้มนำแน่ ปนๆ กันไป แต่ว่าเมื่อวานนี้ทางลุงใหญ่เพิ่นมาเปิดตอนเช้า ตอนแลงเพิ่นว่ามาปิดอีก มาเปิดตอนเช้าอีกบัดนี้ เอ้า คือบ่เปิดบ่ปิดตอน คือบ่เปิดไว้เลยเนาะ ออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นาเฮาก็ได้เด้ ยังคือสิบ่เฮิงปานใดดอกบัดนี้เนาะ ถ้าเฮาเปิดน้ำออก งามอยู่นี่ พอกุ้มกินกุ้มปีไปแต่ละมื้อแต่ละปี เฮ็ดพอได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ค้ำได้ขายดอก พบพ้อกันตอนเวลา 7 โมงครึ่งพี่น้องเอ้ยเด้ ยังหมอกขนัวอยู่เนาะ ยังเป็นหมอกๆ อยู่ หรือว่าอันครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่ คือว่าแนวใด หากคือแดดๆ หากแต่ว่าเป็นหมอกๆ ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องใน FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาพบมาพ้อกันทางไฮ่นาเฮาเองมื้อนี้ โอ้ ออกเบิดแล้วเนาะ มาตั้งแต่มันกำลังสิเริ่มออก นี่ออกเบิดแล้ว น้ำยังหลายอยู่เด้อเฮ้ย ยังเจือเบิดเลย ว่ายันว่าเผื่อมันแห้ง เผื่อมันแห้ง เผื่อมันนั่น มันจั่งบ่เป็นขี้ตมเวลาเฮาเกี่ยว เฮาเกี่ยวมันจั่งบ่เป็นขี้ตมเด้อ ลุยขี้ตม โอ้ย หาบ ลุยขี้ตมเมื่อยได้ คือวานนี่ก็ไปนา หาบอยู่ทางเถียงเนาะ หาบกวมห้วย ห้วยว่าลม ลมบนห้วยอันทางอันรถนะ แต่เก่าคือบ่ได้ลมบ่ ล้อไปก็บ่ได้ คดไปก็ลมลง มีอันปลาอยู่ได้นี่เนาะ
เป่งลงตัวเดียว เขาสิเป่งลงตัวนี้ก็ได้อยู่แล้ว เขาจะเป่งลงตัวเดียว
เป็นที่ใด
เดี๋ยวเป่งลงพู้นแล้ว พอได้กินปลาแล้ว
ไปเป่งลงนี่ก็ได้อยู่ติ
เป่งถิ่น
เอาก็เอามารัดติ
บ่แล้ว ลงไปตรงนี้นี่
ว่าสิพากันมาหาหน่อไม้เลยพี่น้องเนาะ คิดว่ามาเบิ่งนาแล้วก็สิมาเลาะเบิ่งหน่อไม้เลยเมือแกง ถ้าเขาน้องๆ เพิ่นก่อน บ่มีแนวกิน
ว่างนะ
เป็นหยัง มันบ่มีเขา
นี่คือมี
เอ้า มีไส มันก็บ่มีแล้ว มันจั่งเป็นว่าง คะน้าก็หกหก ใส่ว่าหมุ่นไปซื่อ หนามขูดตีนบ่แม่นง่าย
มันอยู่คันนี่คือใส่
เอ้า มันอันนั้นเด้ ข้าวเฮาแบบฝนถืกตลอด
เบิ่งสิคือบ่คือข้าวอันพันธุ์ 11 เนาะ
เป็นได้จะว่าคือเฮาใส่มาหลายปีแล้วเด้นี่ บ่ได้เปลี่ยนพันธุ์เลย
เปลี่ยนในปีที่มานี่
เปลี่ยนก็คือเพิ่นว่า
อย่ามันแข็งเนาะ
หาเอา แต่สิเปลี่ยนพันธุ์ใด คันข้าวกลางมันมีแต่พันธุ์นี้ ย่านพันธุ์สูง
หลายปีเนี่ยมันแข็งคือเขา
หลายปีเพิ่นก็ว่าแข็ง
ต้อง
ไม่ได้เฮาก็
เขา
บ่แข็งเด้อ
ใส่
มันสิเป็นหยัง
ใส่ปุ๋ยมันก็บ่ทัน ฝนตกตลอด
โอ้ยเนาะ ข้าวขนาดนี้แล้วยังสิมาใส่ปุ๋ยอยู่
หมดแล้วช่วงหนึ่งนี่แหละ
บักงามหนึ่ง
อย่าให้หมากมันแน่นนัก หมากมันใช่ไหม อันนี้ก็คือเบิ่งๆ แล้วก็คือสิบ่รีบดอก เบิ่งฮวงมันนี่ ทีนะ
เดี๋ยวเนาะ ของบ่แม่นเครื่องหยอดวะ มือหว่านไปมันก็หน่อย บ่อนที่บ่อนห่างนี่แหละ หาหน่อไม้บาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ โอ้ ตุ๊ยๆ เอา ได้พอแกง ต้มจ้ำแจ่วนำ
โอ้ ไม่แกง
เอาแล้วแหละ มันมีแหนงมันได้ยามนี่เนาะ
แหนงเนี่ยแซ่บ
มันจะขึ้นเหี่ยวบ่ได้ พี่น่ะ กอนี่น่ะหลายจ้ำ มื้อนี้เฮ้ย สิบลาบอยู่เฮ้ย ปาดเตะ ผู้ใหญ่หนึ่งเนาะ มีแต่แหนงมันได้ยามนี่น้องเอ้ย หน่อไม้กะ เพราะว่ามันขึ้นสูงบ่ได้ โอ้ มาเอากอเดียวนี่ก็พอแล้วมื้อนี้ เอา เอาแล้วแหละ เอาไปเถิง
เอา ต่อ
มาฮอดก็ใส่รถได้ติ
ไม่พอแล้วเนาะ
เอาเสียมเจ้าเนี่ย
ตัด
เกาะหนึ่ง
เสียมมันมื่นเด้
สิมื่นไปซัง
นี่ในอยู่ก็หลายแล้ว
เอาโลด เอามื่นดอก
พอได้แกงแล้ว บ่ได้กินหลายมื้อเลย
บ่ได้กินแต่เฮิงเติบเลยเนาะ
เติบแล้ว กินหิว
จนหิว
เออ หน่อไม้น้ำนี่มันอยากเน่า
เด็กแมงหั่นแหละ ก็เลยเอ้า มันหลายอยู่เนาะ มันเป็นแหนงมัน
อันนี้ก็เอาไปสิหักหม่องนี้เอาไว้เฮ็ดไม้ตอกว่ะ
โอ้ย ตัดเอาก็อยู่ดุมพุ้น
โอ้ นี่
มันแมงบ่
แมง
แมงก็บ่เอา มาแค่คันแมง
แมงอันนั้นได้เจาะเนาะ
แมงด้วงหั้นแหละ
แม่นแมง หน่อไม้
เนี่ย นำนี่ก็กอนี่ โอ้โอ้
น่ะ จากแมงกูอันแล้ว เพราะว่าแมงไม้เจาะ
มาพี่น่ะ สามสี่อันทางนี้
ธรรมชาติก็มีแล้ว มียา
พี่เฮ้ย กอนี่เฮ้ย อันข้างนี่
โตเตะมันบ่เอา
บ่
บ่แซ่บเนาะ
เอาแหนงมันนี่แล้วน่ะ ได้ครับ พอแกงอยู่ดอก
โตเอาอยู่ บ่แซ่บ
หาหน่อไม้สิยากจัง
หัวไฮ่ปลายนา
หัวไฮ่ปลายนา
โอ้ย สบาย
มาแล้วเอาโลดติ หน่อไม้จังไพกะเบิดแล้ว
ยากต่อราคากัน
หน่อไม้จังไพแต่เก่าแกงหน่อไม้จังไพ บัดนี้บ่เห็น บัดนี้บ่มีเบิดแล้ว ลงหั้นเด้อ <laughs> เอาบ่ทันแล้ว มันยังสิขึ้นใช่บ่ เอา เอา สร้างเฮ็ดแต่ เอา เอา เพิ่นสิหาลงหั้นแหละ
โอ้ย เอา
น่ะ แหนงตัวน่ะ ใกล้กันแหละ ขึ้นเอาหน่อไม้กันติ เห็นบ่ ลมบ่อยๆ เนาะ มันสีหนาวๆ ได้ตื่นเช้ามาเนาะ เอ้อ ตะห่มผ้า แต่ก็ยังว่าบ่ได้ห่ม ตอนแลงเข้าไปก็ห่มผ้าโลด คือสีเย็น เดือน 11 12 นะว่าติ ก็หนาวเลย บ่ได้บ่ น้ำติ
มันบ่ถือกันจะได้กับมือ น้ำนี่นะ ของคู่กัน มันหักที่นี่ไปใช้แต่ไหลแต่แรด
เหมือนลงห้วยหรือบ่
ยาว ยาว
ลงห้วยเลย ตกได้เลย
โอ้ มีแต่พอดีกิน
พอดีติ พอดีทับเลย กอเดียวก็ได้บักหลายเนาะ แต่ส่ำนี่เนาะ
พอดีกิน เนอะ มีอีกบ่ อยู่ในเอาได้
เอาบ่ได้ก็ปล่อยให้มันขึ้นสูงเนาะ ทางตัวหน้าหั่นน่ะมีอยู่นะ ทางตัวหน้าหั่นน่ะมีอยู่ เอาขึ้นมาปอกเอานี่ มาพี้ก่อน ปอกก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อเมือแล้วมันจั่งบ่อันนั้นเนาะ กอหนึ่งก็ได้บักหลาย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พามาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หาหน่อไม้เมือแกงก่อน บ่ได้กินหน่อไม้เหิงเติบเลย ปอกได้บ่
ปอกเลยอะ
ยันว่าตัดเอาซี่ปอก
กามันปอกถิ่มเลย สบาย จำบ่ได้
ปอกเลาะเมือวะ ได้หลายเติบเลยนี่ มาหาคาเดียว แต่ว่ามาเอานะ แม่นว่ามาหา
มาเอาแล้ว หน่อไม้บ่ได้อึด
กอหน่อไม้หลายอยู่นะ ตะนะนั่นก็มีอยู่
ลาบอยู่ อยากใช้หน่อไม้
ปอกเมือทาง
ผู้ทางเทิงมันก็
ตัดเอา
เอาบ่เอา เขามันขึ้นวิดแล้วก็
พอดีแกงจ้ำน่ะ งาม ตัดเอาได้ เดี๋ยวสิปอก เดี๋ยวสิปอกเมือทาง ตัดเอาเป็นบ้องเป็นบ้องสิก่อน ยากแต่แนวกินเนาะ แต่ละมื้อก็ได้
คนเฮาก็อยู่นำปากนำท้อง
แนวกินก็มีแต่ไข่หั้นแหละ ก็มีอยู่เนาะ แต่ว่ากินเรื่อยแหละ ปูปลากะบ่มีแล้วยามนี่ ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อเลย
ยากนำกินก็บ่เฮ็ดบ่หาแล้ว สำบายเลยคนเฮา ทุกข์นำปากนำท้องคุมื้อ เฮ็ดหยังก็เพื่อปากเพื่อท้อง
กินแกงหน่อไม้บัดนี้ แกงหน่อไม้ก็อาหารสุดยอดแล้วนี่ก็ได้ ตามบ้านเฮา แล้วแต่ผู้มักแล้วเนาะ ผู้บ่มักก็บ่กิน
เสียงมาย่าง
เฮาก็บ่ได้กินแต่เหิงเติบเลยเด้นี่ หน่อไม้ บ่ได้กินหลายเดือนเนี่ย คือไอ้ตาบอกจ้ะ
บ่ได้กินก็คิดอยากแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเฮ็ดเวียกขึ้นมาเมื่อยเนาะ บ่มีแนวกิน ได้แกงหน่อไม้ไข่ดอก
มื้อใดก็ไข่ติ
มื้อใดก็กินไข่ กินไข่ ก็บ่แม่นว่าบ่อยากดอก ก็อยากอยู่ มันหักกินเรื่อย เปลี่ยนอาหารก่อน หาไว้ถ่าชุมเพิ่น เพื่อเพิ่น ชุมเพิ่นขึ้นมาแต่มัดข้าว คือสิตอนแลงพู้นแหละ สิลงนำเพิ่น เพื่อเพิ่นมัดข้าวขึ้นมา มีแนวกิน สิหาไปสั่งเนาะ แต่ละมื้อ
หมาหมุนปลาเขา หากบบ่
หมุนไปนั่นแหละ ก็หาปูหาปลา
หมานได้ตัวนี้ นอนน้อยตัวนี้อยู่หาได้ หากบอยู่ ลงมามันจะเล่นหา ใครกลัวม่วนใหญ่นั่นนะ
แดดอะ แดดส่งอะ โอ้ ได้หลายเติบอะ โกตัวหน้านั่นก็เห็นอยู่น่ะ บักหลายนี่
เอาโกตัวหน้านั่นก็พอ
เออ
เอาหลายแล้วก็บ่แซ่บ
เอาแกงนี่แหละ
เมื่อหลายแล้วก็กินก็
พอแกงหลายคน
แกงหลายมันก็บ่แซ่บ เครื่องเฮาบ่พอมันมาเลย มันหลายก็
อ่ะ ไป ได้จังปอกไปนำทาง ไปเอาก่อนนี่ มาวันวานนี่บัดปิดไว้ติ มันหัวบ่นี่คือจะจอดอยู่
หัว เอาเดี๋ยวหมูข่อยเปิดร้านนี่
คือเสียงหัวลงน้ำลงพุ่นน่ะ แต่ว่ามีปลาอยู่จัก ว่าดอกปลามันสิลงเนาะ มันหัวซื่อเนาะ โอ้ย ยังน่ะ ปลาบ่
อย่าลงนี่เด้
งูบ่
ลงมานี่เด้
งูปลา
งูปลา
น้ำพอดีเจือไปซื่อเนาะ มันไปแล้ว
โอ้ย ยังเล็ดอยู่ เล็ดมาอยู่ นี่มันลงเนี่ย
บ่ลงดอก
บ้า มันชอบนี่แหละ ออกไป
กะปูบ่ได้เอาอันนั้นนะเว้ยเนาะ ลายที่เนาะ เห็นกะปู
ลงเบิ่งกันนะ
เอ้า เปิดไหม
เปิดไหม ยันงูลง
โอ้ย มันไปแห้งไปพุ่นน่ะ
เนี่ย เล็ดลงมานี่กิน เล็ดลงน้ำขุ่น
คือต้นอยู่เฉยมันยังว่าน้ำหัวลงซื่อมันก็สิลงบ่ ถ้าเปิดไว้เบิดคืนจักว่าสินั่นเนาะ
เออ น่ะเบ็ดรถน่ะ บ่ว่ากูเลย
เพิ่นใส่เบ็ดบ่
อันนี้น่ะ
มันบ่ถืกบ่ บ่ถืกแล้วปะเลยเด้อติ โอ้ กะปูเฮ้ย เจ้าคือบ่เอาน่ะ
ปลาเลย
ปลา มันน่ะกะปูหลายซ้ำ เจ้าคือบ่เอา เอามาจี่ให้ลูก
โอ้ย จับทัน
เอ้า น่ะ มันไต่งอม
ปลาตกลงมาแล้วมันบ่ได้ถึกน้ำนะ
มันแห้งติ ยังคือหลายสั้นแท้
เอามันขาด
โอ้ ปลาซิวบ่
ปลาซิวไปเรื่อย
ปลาซิวไปแล้ว
ตกมันจะคือนี่เลย มันลงมานี่ ตามน้ำหัวเลยติ
น้ำหัวก็ลงเนาะ
โอ้ กลางคืนเนาะ กลางคืนลงกลางคืน เขาเปิดคืนนี่ โอ้ เต็มเลยแง่เลย
เปิดไว้
เอาแรงบ่มาเปิด
โอ้ย มันก็ลงน้ำน้ำหั่นแหละ
นี่
เน่าบ่ติ ยามได้กับมันเน่าก็บ่เอา มันเน่าก็บ่เอาได้เนาะ
เอ้า มันปลาค่อถ้าได้ตายเด้
เอาก็เอาได้เนาะ คันปลายังทันตาย แต่สิมีบ่อันนั้นใช่นะ
เอาละ หาปลาเรื่อยก็มีทุกอย่าง
โอ้ย บ่มีแนวใส่เนาะ ว่าแต่เอานั่นมา เอาใส่นี่บ่
เออ
อ๋อ แต่ปนกันเลยแหละ อึ๊บ
เพื่อมีทุกอย่างตลอด ถอดออกแล้วเป็นยังไงนี่ เอา
ฮะ
ถอดไว้คือก่อน เอานี่ลุกๆ เลย
ถอดมันยังยาแล้ว ใส่แล้ว เมื่อล้างเอา ว่ามีปลา เพิ่นว่าได้ปลา
โอ้ ได้ขาด กระเต้นเราได้ปลาค่อ
กึบกบเลยแล้ว ปลาค่อใหญ่บ่ ใหญ่เติบบ่ ใช่ เอ้า สั่งเด้ หาสั่งเด้ คือว่าบ่ได้เปิดน้ำว่าเนาะ ก็บ่ได้เอาหยังลงมาแล้ว ว่าสิมาหาหน่อไม้ซื่อๆ ว่าน้ำบ่ได้เปิดเพิ่นน่ะ
อ๋อ มันเปิด มันหัว มันหัวหลักหัว มันลงตามหลักหัวเลย
ไอ้ โอ้ ตุ๊ โอ้ จนมุ่นเบิดอันนี้ ปลานี่ ปลาค่อ ปลาลูกแล้วเนาะ ปลาลูกแล้วน้อย ปลาค่อ ปลาซิวก็มุ่นเบิดเลย แม่นเมื่อเลิกเอาอยู่เฮือนเนาะ นะ แมงมันอยู่สูงเลย เอ้า หาผ้าพันเอา พันได้ปะ
บ่ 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 บ่
เนี่ย ผักอันนี้เพิ่นเอากินกับแกงหน่อไม้ได้เด้ หาบ่เคยกิน จักผักหยัง จักดอกไม้พี่สัง เป็นดอกเพิ่นว่ากินกับแกงหน่อไม้แซ่บเพิ่นว่า พันนั้นได้เว้ย เออ หน่อไม้กับพันเบิดเงามัน โอ้ โต โอ้
ลงมาได้แล้ว
นี่สองสามอัน
เสียมไหม
เสียมบ่ใช่เสียมนะ
ครับ
ชับเอามันเด้อ มันอยู่เทิงพุ้นน่ะ แนงนี่ก็กองลงมาแล้วแหละ ก็เอาแหละ พอแกงก็พอ มา โอ้ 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 นี่หักเอาไม้กันพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาลงมาเมื่อกี้นี่เนาะ
เออ แต่มันไหลเนาะ ตกน้ำ
<laughs> พันเอาเบิดเงามันเลย เอาไม้ก็ได้ อึบ ได้บ่ โอ้ หมุนลงเอาน้ำ <coughs> น่ะ แหนงตึงกองเอานี่ อ่ะ ซับ ซับ ซับเอานี่ แล้วได้แล้วก็เมือพอแกงบัดนี้ ได้หลายเติบเลย แดดแล้วนะ สวยเติบแล้ว 8 โมงปลายแล้วจัก ลงมาแต่ 7 โมงครึ่งพุ้น ไป ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวหาหน่อไม้ ปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาหน่อไม้เมือแกง พบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิอยู่ไฮ่นาบัดนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องเลยเด้อเนาะ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี สบายดี